สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักกับปืนลมที่ได้รับความนิยมมากจากสเปน นั่นก็คือ Norica Titan GRS Air Rifle ปืนลมระบบหักลำที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง ความแม่นยำ และความคุ้มค่าเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และคนที่เล่นปืนลมมานานแล้ว เมื่อมองจากภายนอก Norica Titan GRS ให้ความรู้สึกดุดันและสปอร์ตโดดเด่นด้วยพานท้ายแบบ GRS หรือ Gas Ram System ที่ออกแบบมาให้จับถนัดมือวัสดุเป็นโพลิเมอร์คุณภาพสูงแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานหนักลำกล้องเหล็กแท้ผ่านการรอบแข็งมีศูนย์เล็งหน้าแบบไฟเบอร์ออปติกสีสด ช่วยให้เล็งเป้าได้ง่ายแม้ในที่แสงน้อย ศูนย์หลังสามารถปรับได้หลายทิศทาง เพิ่มความแม่นยำในการยิง ภายในของ Norica Titan GRS ใช้ระบบ Gas Ram แทนสปริงแบบดั้งเดิม ข้อดีคือแรงสม่ำเสมอลดแรงสะท้อนและแรงสั่นสะเทือนขณะยิง ทำให้ควบคุมปืนได้ดีขึ้นระบบไกปืนถูกออกแบบมาให้ลื่นน้ำหนักไกกำลังดีไม่หนักหรือเบาเกินไปช่วยให้ยิงได้อย่างมั่นใจและต่อเนื่อง กลไกภายในโดยรวมมีความทนทานดูแลง่าย และมีอายุการใช้งานยาวนาน ในด้านสมรรถนะ Norica Titan GRS ถือว่าทำได้ดีมากแรงอัดสูงยิงได้แรงและคงที่เหมาะสำหรับการยิงเป้ากระดาษยิงซ้อมหรือกำจัดสัตว์รบกวนขนาดเล็กในระยะที่เหมาะสม ความแม่นยำทำได้ดีเมื่อใช้ลูกกระสุนที่เหมาะสม ระยะหวังผลอยู่ในระดับที่น่าพอใจ เสียงขณะยิงไม่ดังจนเกินไปทำให้ใช้งานได้สบายมากขึ้น สรุปแล้ว Norica Titan GRS Air Rifle เป็นปืนลมที่รวมเอาความแข็งแรง ดีไซน์สวยระบบ Gas Ram ที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ไว้ในกระบอกเดียว เหมาะสำหรับคนที่มองหาปืนลมคุณภาพดี ราคาสมเหตุสมผลและใช้งานได้หลากหลายหากคุณกำลังคิดจะอัปเกรดหรือเริ่มต้นกับปืนลมรุ่นใหม่ รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่ช่อง BIKERINSPIRE ครับ